สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำผัดหมี่โคราชค่ะ ค่ะ ก็จะมีเส้นหมี่โคราช หมูสามชั้น ส่วนซอสนะคะ ซอสผัดก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก น้ำมัน น้ำเปล่า ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ น้ำปลา เต้าเจี้ยว กระเทียมสับ หอมแดง พริกป่น ซอสหอยนางรม ถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย ส่วนใบกุ้ยช่ายจะเปลี่ยนเป็นต้นหอมก็ได้นะ เอาที่เราชอบ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ เจียวหอมแล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ เจียวให้ออกสีเหลืองเลยนะคะ พอกระเทียมเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ เต้าเจี้ยว น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกเข้มข้น ผงปรุงรส น้ำปลา พริกป่น ค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ เราเคี่ยวมา10 นาทีนะคะ ให้เราชิมรสชาติเอานะ ให้ออก3รสค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็มนะคะ ส่วนเผ็ดให้เราไปเติมทีหลังนะคะ เผื่อเด็กเขาทานด้วยนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกไปผสมกับหมูนะคะ ตักออกไปเป็นบางส่วน เราจะไม่ผัดหมูรวมกับเส้นนะคะ ค่ะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ เราเคี่ยวมา10 นาทีนะคะ เราก็จะได้น้ำซอสแบบนี้นะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ไปรวนหมูค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาต้มหมูค่ะ ให้หนังนุ่มนะคะ ใช้ต้มเอาค่ะ ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อย ค่ะ เราก็จะต้มไปจนกว่าหนังหมูจะนุ่มนะคะ ค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะคะ หนังหมูเราก็เริ่มนุ่มแล้วนะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำซอสที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เติมซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ นั้นเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะแห้งนะคะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ หมูจะได้มีรสชาตินะคะ ใส่ปรุงเครื่องให้หมูมีรสชาติ เราไม่ได้นำหมูไปผัดใส่กับเส้นนะคะ เราก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำจะแห้งนะ จนกว่าเขาจะ น้ำแห้งแล้ว เคลือบ หมูนะคะ ค่ะ พอ ซอสเคลือบเข้าไปในหมูหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ สีสวยมากค่ะ ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำซอสให้เดือดค่ะ ใส่หมี่โคราชลงไปค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะ ไม่ต้องแช่น้ำนะ ใส่แบบแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเส้นจะนุ่มนะคะ ค่ะ พอน้ำแห้งแล้วนะ เส้นก็เหนียวนุ่มดีแล้วนะคะ เราก็เคี่ยวมาจนน้ำแห้ง แบบนี้เส้นก็เหนียวนุ่มดีแล้วนะคะ จากนั้นใส่ถั่วงอกลงไปเลยค่ะ ถั่วงอกจะเป็นต้นหอมหรือใบกุ้ยช่ายก็ได้นะ เอาที่เราชอบ วันนี้เราใช้ใบกุ้ยช่ายค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาแค่ผักสลดก็พอนะ เพราะว่าเส้นเรานุ่มดีแล้วนะ เอาแค่ผักสลดค่ะ ก็โยงเส้นขึ้นหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นโปะหมูค่ะ เราจะไม่ผัดหมูลงไปในเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ผัดหมี่โคราชหมูสามชั้นเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ